สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้เราจะมาซ่อมท่อประปาแตกครับใต้พื้นดินครับ ตอนนี้เรากำลังขุดดินอยู่นะครับ ท่อขนาดหกหุนนะครับ มันแตกครับ อยู่ใต้พื้นดิน ไปไปดูกันเลยครับ อ่ะ ไหน
นี่นี่
เออนะครับตรงที่ชี้อยู่นะครับตรงนั้นน่ะแตกครับตัดเลยตัดเลยมาตอนนี้สักคืบหนึ่ง
ตัดฝั่งไหนฝั่งนี้เหรอ
ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ได้ตรงมือมือจับเนี่ยตัดสองเป็นสองท่อนอ่ะ
นี่
อีกห่างๆหน่อย เออตัดเลย มันก็ ตรงเป๊ะพอดีเนาะต่อตะปูเนาะ ท่อประปานะครับท่อตัวนี้มาจาก มิเตอร์น้ำ ตัดนี้อีกไปเรื่อยนึงอ่ะวัดเทียบไปไปเรื่อยนึงความยาวไปเรื่อยนึงอ่ะ เออ กะสมกะเอาเลยก็ได้เออ อาจจะมีวัชพืชเยอะหน่อยก็ขอประทานอภัยนะครับท่านผู้ชม เพราะว่านี่อยู่ในป่าจริงๆเลยครับ เป็นการ แก้ไขท่อน้ำประปารั่วนะครับ นู่นครับ ไปนู่นไปนู่นขึ้นข้างบนไปนู่นครับ นู่นครับขึ้นไปข้างบนนู่น ต้นไม้ต้นไม้เยอะจริงๆครับท่านผู้ชม เอาทามยาเลยสองข้างเลยใส่ข้อต่อ เออนี่ครับแล้วก็ เตรียมมาเรียบร้อยแล้วข้อต่อ แล้วก็ทากาวครับ ทาให้ทั่วๆ เอ๊ะแปลกครับท่านผู้ชมอยู่ในป่าทำไมมีเสียงรถวิ่ง ก็ป่าข้างถนนไงครับท่านผู้ชม ตอนนี้อยู่ป่าข้างถนนนะครับ เออหันเข้าไป ทางทางนี้ด้วย นี่ครับป่า เลยทำงานไปด้วยอยู่ในป่าบรรทำสัมบัติสัมผัสบรรยากาศป่าป่าไปด้วยครับผมท่านผู้ชม นี่ก็ทาเข้าไปสองข้างเลย เออ มันก็เอาท่อใหม่แล้วไปเทียบตัดแค่นั้นแหละ การเทียบท่อครับท่านผู้ชมเทียบท่อ แล้วก็เอาเลยตัวนั้นเลยเอา อันนี้ทานยาสองข้างพร้อมกันเลย ตอนนี้เราจะใส่พร้อมกันสองข้างเลยนะครับท่านผู้ชม นั่นแหละ ตอนนี้มันดันถอยไม่ได้ เออเข้ามาเร่งๆดึงเออจบ เสร็จงานครับท่านผู้ชม น้ำเยอะมากครับ เนี่ยน้ำแห้ง คมทั้งนั้น นี่ครับเสร็จแล้ว ไม่ต้องกบวางไว้งั้นนะ ให้มันลอยเงี้ยเขาจะได้เห็นว่าเขาจะไม่ทำแตกอีก นี่ครับเสร็จแล้วครับท่านผู้ชม เสร็จงานครับเก็บของกลับบ้านครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็จุงกะสวัสดีครับ